รีโนเวทคลองหวาย
ขาหมูที่ว่าแน่ ยังไม่สู้ขาแม่ ที่ฟาดก้านคอ
ตีผมขอคำคมหน่อยดิ
คำคมแค่ลมปาก คำนมต่างหากที่อยากทำ
ใช่อะไรนะ น้ำตาลไม่เคยทำให้ใคร
อ่า
เสียใจ
ทำไมล่ะ
เพราะเวลากินเมื่อไหร่ โอ้โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
สุดไหนนะเม็ดเต็มเลยนะ
เม็ดที่ไหนนะกระเทียม
กระเทียมมา
อืม โอ้
พี่หาอะไรนะ
หาความรัก แต่หามาสักพักก็ยังไม่เจอ
หาความรัก โอ้โห ผักเยอะซะด้วย เต็กพี่ ขอคมๆสักหนึ่งบท
มีดโกน
พี่เมื่อไหร่ไก่จะสุกอ่ะ
วันนี้นะครับ พอเมื่อวานวันพฤหัส
อืมน่ากินนะ
คำแรกติดใจ คำต่อไป คือผมรักคุณ หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ ไม่ขาหมูอะหวานเจี๊ยบ
ไม่ค่อยหวานละ